ครับสวัสดีครับ กับผมนายธนงยุทธ จันทกูลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าคล้ออำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรี วันนี้ จะมาพูดถึงโครงการ บริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบของตำบลท่าคล้อ ซึ่งตำบลท่าคล้อได้มีการบริหารจัดการน้ำมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นต้นมา โดยการเริ่มต้น ของคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำตำบลท่าคล้อโดยท่านผู้ใหญ่ถุงเงินศรีมาลา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่เจ็ด และบริษัท เอส ซี จี บริษัทปูนซีเมนต์ไทยแก่งคอย ร่วมกับพี่น้องและชุมชนภาคเอกชนในตำบลท่าคล้อและใกล้เคียงเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติบนเขาข้าว เนื่องจากตำบลท่าคล้อเป็นตำบลที่ มีพื้นที่อยู่ติดภูเขาและก็ติดแม่น้ำเป็นที่ที่มีความลาดชันสูงในตำบลท่าคล้อน้ำมาที่ช่วงฤดูฝนมันจะไหลผ่าน ชั่วค่ำคืนน้ำก็จะแห้ง หลังจากที่ได้มีแนวคิด ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในรัชกาลที่เก้า เรื่องการทำฝายชะลอน้ำ โดยมีแนวคิดว่าจะกักเก็บน้ำที่มาในช่วงฤดูฝน ไว้ใช้ให้นานที่สุด ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เราได้มีดำเนินการสร้างฝายชะลอน้ำ บนภูเขาข้าวโดยฟื้นฟู จนกระทั่งมาถึงปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้าสิบเก้า การฟื้นฟูธรรมชาติบนภูเขาข้าว ก็มีการเปลี่ยนแปลงโดยมีการน้ำซับน้ำไหลในช่วงที่มีฤดูแล้งหลังจากนั้นมาเราก็ได้มีการขุดลอกคลองคำใหญ่ เป็นระยะทาง หนึ่งกิโลเมตรเพื่อดำเนินการในการกักเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง และวันนี้ การทำฝายชะลอน้ำมันมีหลายวิธีแต่วิธีหนึ่งที่ทางองค์การบริหารส่วนตำบลท่าคล้อและคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำ ร่วมกับภาคเอกชนดำเนินการที่ตำบลท่าคล้อก็คือฝายแบบคอกหมู นะครับโดยการทำฝายแบบคอกหมูคือการตีคอกนะครับและนำหินมาใส่ไว้ในคอก กั้นร่องน้ำที่อยู่ในร่องน้ำ เพื่อที่จะให้น้ำที่มันมาเนี่ยสามารถที่จะไหลผ่านได้ ฝายชะลอน้ำคือน้ำฝายที่มีการให้น้ำไหลผ่านได้โดยช้าๆเพื่อชะลอ จากการที่มันไหลตามธรรมชาติ การทำฝายชะลอน้ำ ในวันนี้เป็นการทำฝายชะลอน้ำ เพื่อที่จะ ให้น้ำชะลอและกักเก็บน้ำไว้ใช้ในฤดูฝน เอาหินเพื่อที่จะ มีการตีไม้ไผ่คอกตีคอกไม้ไผ่กั้นไว้กั้นหินและมีการเอาหินลงไปวางเพื่อที่จะให้น้ำมาเมื่อน้ำมาเนี่ยน้ำก็จะชะลอ มาติดตรงหินแล้วทำให้สองฝั่งเนี่ยเกิดความชื้นเมื่อมีการเกิดความชื้นเนี่ย ธรรมชาติมันก็จะกลับมาโดยกักเก็บน้ำไว้เมื่อมีความชื้นมาก ในช่วงฤดูแล้ง ด้านล่างก็จะมีน้ำเก็บ อยู่ในคลองที่เราเก็บไว้ใช้ด้านบนก็จะสร้างความชื้นสร้างความ เขียวชอุ่มให้กับธรรมชาติเนื่องจากว่าในพื้นที่ตำบลท่าคล้อเนี่ย เป็นพื้นที่เขาหินปูน การเก็บน้ำของภูเขาเนี่ยในช่วงฤดูฝนเนี่ยน้ำจะเก็บไว้น้อยมากแต่หลังจากที่เรามีการทำฝายชะลอน้ำตามร่องน้ำเนี่ยก็ทำให้เกิดสองฝั่งตอนนี้มีกอไผ่มีไม้พืชพันธุ์สีเขียวเป็นไม้ธรรมชาติกลับมาอยู่เหมือนเดิม เพราะนั้น ฝายที่ทำในวันนี้ ซึ่งเป็นโครงการเล็กๆที่คืนธรรมชาติให้กลับมา คืนธรรมชาติให้กับ สิ่งแวดล้อมให้กับโลก ที่เป็นประโยชน์กับชุมชนและเป็นประโยชน์กับสังคมโลกต่อไป